เบาแล้วปึกแรงๆเลยทีเดียว มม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 เรายังเป็นอย่างนี้อยู่มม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 
มมมม
โอเคลองใหม่
มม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 ม
โอเคดี พอทำอันนี้
มมม
พอทำอันนี้ ลองมาให้ถึงนี้ อยู่ตรงนั้นลองมานี้ลองมานี้ ดังนิดนึง
มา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 
ดังอีก
มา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 
ข้างหน้านะ
มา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  มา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 
รู้สึกไงนี้รู้สึกไง ดีไหม
รู้สึกพุ่งขึ้นนะ
เออใช่เราอะไปอยู่กับ อย่าร้องเพลงอยู่กับตัวเองเกินไป อยากให้ใช้เป็นเพราะใช่แต่คนฟังไม่รู้เรื่องก็ไม่เอา เข้าใจป่ะไปข้างหน้าหนุ่นคนฟังอยู่ข้างหน้า ถูกไหม ถ้าสมมติเราขึ้น Impact อะทำไง โอ้โห นู่นเคยเห็นเวที Impact ป่ะเคยนี่เด็ก 2B นี่ ครูก็สอน 2B ครูสอนอยู่ที่ศูนย์ฟิวเจอร์ เพราะฉะนั้น Impact กี่คนอะคนดูอะ
เยอะครับ
8,000 10,000 แน่นอนต้องมีแน่ๆหมื่น ใช่ปะ ตัวเราแค่นี้ถูกปะเคยไปดูชั้นสามตัวโอ้โห
ตัวเล็กนิดเดียว
นิดเดียวเองอะ แต่เสียงมันต้องมาเสียงต้องมาต้องไปให้ถึง เนี่ยมา เมื่อกี้ไม่ได้ดังไปหรอกดังไปไหมเมื่อกี้อยู่นี้ดังปะ พอสมควรแต่ว่าพอเรา เดี๋ยวเราร้องตอนที่มันแรงขึ้น ตอนที่มันกลองมันออกมาแล้ว เพิ่มน้ำหนักอีก นิดนึงอ่ะเอาใหม่ทีหนึ่ง
เป็นมัมนะครับ
เป็นมัมเป็นมัมเหมือนเดิม มาทางนี้ จังหวะดีๆตึ้งตึ้ง สมาธิดี
มามามา
ๆเฮ้ยไปแล้วนี่ตรงไหนเนี่ย โอเคอ่ะไปให้สุดไปให้สุด
มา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 
มองมานี่ด้วย
มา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 
มองนี่มองนี่
มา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 
มองนี่
มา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 
ดีมาก
มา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 
ไป
มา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 
แรงขึ้น
มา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 แม้เธอจะมี